นี่น้ำท่วมขังจนมีปลามาว่ายน้ำเลยเหรอ แม่ว่ายหนีไวซะด้วย ต้องช่วยกันไล่จับกันจ้าละวัน ผมว่าน่าจะหลุดมาจากร้านขายปลาที่พี่เสื้อขาวเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า ผมเดาว่าน่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือหรือเปล่า เห็นมีการนำขดลวดหม้อแปลงมาพันเทป มือนึงใส่มือนึงถอดอย่างไว อ่า ลอกพลาสติกของใหม่ออกแบบนี้ มีหรือจะไม่ฟิน ทำเคสเป็นกระจกเงาแบบนี้ก็เข้าที เจ๋งสะบัด ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าในการคัดแยกขยะที่เป็นโลหะออก แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางชิ้นที่หลุดรอดไปได้ ไปชมภาพย้อนกลับอมยิ้มลิงป๊อปโดนความร้อนละลายกันครับ ไม่รู้ว่าเด็กๆสมัยนี้เคยกินกันหรือเปล่านะ อมยิ้มลิงป๊อปเนี่ย สมัยพี่เด็กๆฮิตมาก อ่า อันนี้คือจะเจาะให้เป็นโพรง หรือว่าจะเจาะให้ต้นไม้ขาดสองท่อนเลยเนี่ย ดูแล้วรู้สึกเหมือนกระดูกคอจะเคลื่อนเลย เรียบร้อย โดนต้นกาบหอยแครงงาบเข้าให้ เฮ้ย หรือว่าจะหลุดได้ มีลุ้นมีลุ้น เอ้า นิ่งเลย ไปดูการเพ้นลายรองเท้า ให้ดูฮารุฮารากันครับ หรูปะล่ะ ทำเป็นลายหลุยส์วิตตรองยังกับของ official อ่ะ เหมือนมาจากช็อปหลุย มองแวบแรกนึกว่าหมอนข้าง โอ้ ข้างในห่อผ้าก็คือพรมปูพื้นนี่เอง เป็นพรมแบบกันน้ำกันเปื้อนได้ บ้าน่ะ ไม่ทิ้งคราบแม้แต่นิด น่าจะเป็นสตรอเบอรี่อบกรอบนะครับ เอามาเคลือบด้วย white chocolate รสสตรอเบอรี่มั้งนะ ขอสักเม็ดได้ไหมเนี่ย เป็นวิธีการทอดแผ่นแป้งที่ละเมียดมาก ค่อยๆเอียงแผ่นแป้งให้โดนน้ำมัน ขนาดที่เก็บลูกเทนนิสยังมีเลย แล้วทำไมที่เก็บลูกปิงปองจะมีบ้างไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำเองนะ เอาตะกร้ามาทำ ใช้เอ็นขึงตรงก้นตะกร้าใช่ไหม เป็นการใช้พลั่วนะครับ เกี่ยกราวให้ทั่วบริเวณ เพื่อที่จะเอาหญ้าเทียมมาปูลงไป คิดว่านะ